วันนี้ครับ
ก็ดีใจครับ ตัวรถคันแรกครับ
ดีใจแล้วก็เป็นรถคันแรกของพี่สวรรค์นะครับผม
ครับ
ก็ สวัสดีครับสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับผมสวัสดีที่ ลูกค้าที่เข้ามาดูในเพจของรถบรรทุกอีซูซุป้ายแดงแล้วก็ช่อง YouTube ด้วยนะครับ วันนี้ครับผมประจำการที่อู่เช่ทักทูแบนโอ้วันนี้อู่ใหม่เลยนะครับผมที่เราได้มีโอกาส มารีวิวซึ่งรถคันนี้เป็นรถ6ล้อ FR Forward 210 แรงม้าตัว MAX TORQUE นะครับผมซึ่งเป็นรถที่ลูกค้าเดินทางมาจากจังหวัดสกลนครเลยนะครับผม ก็มาออกรถใหม่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับก็ขอบคุณพี่สวรรค์มากๆเลย จริงๆพี่สวรรค์อยู่จังหวัดสกลนครแต่ว่ามาวิ่งงานที่แถวปทุมธานี แถวกรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็บอกว่า อยากจะได้รถ6ล้อใหม่ไปวิ่งงานซึ่งเราก็ จัดให้เป็นกระบะบรรทุกนะครับเป็นกระบะดัมซึ่งงานก็ทำมาจากอู่ทักทูแบนนะครับผม ลวดลายก็จะเป็นตามสีที่เห็นนี้นะครับผมมีลายตาเพชร นะครับผมมีแบบตามนี้ให้ลูกค้าได้ดูเลยนะครับก็เรียกได้ว่าออกรถไป ใช้งานด้วยแล้วก็การ ได้เห็นรถสวยๆของตัวเองวิ่งงานนะครับผม210 แรงม้าคันนี้ก็จะเป็นตัว MAX TORQUE ที่นิยมวิ่งในบ่อดินแล้วก็วิ่งในไซต์งานของวัสดุก่อสร้างทั่วไปนะครับ เอาไว้สำหรับใช้งานได้หลากหลายนะครับผม ตอนนี้กำลังทำการ test ระบบนะครับผมระบบ dump ต่างๆให้ลูกค้าได้ดูว่าเวลาที่จะใช้ระบบ PTO เป็นไงบ้างเกียร์ฝาที่ทางอู่ได้ทำการติดตั้งให้กับทางรถรุ่นนี้ไปนะครับ อันนี้เรื่องของการสาธิตการยก dump นะครับผม การยก dump ก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับเป็นกระบะที่เทของถ่ายของลงของต่างๆนะครับผม PTO ด้านล่างก็กำลังทำงานอยู่นะครับ อันนี้เรื่องของตัวระบบของเนื้องานของเขา นะครับผม ดัมคันนี้ก็ได้มาทำประมาณสักช่วงต้นเดือนตุลา นะครับพอทำเสร็จแล้ว ก็ทำการ test ระบบให้ลูกค้าดูก่อนว่าการใช้งานเป็นไงบ้างนะครับ อย่างน้อยก็ได้เห็นระบบของการใช้งานจริง นะผม dump ที่ลูกค้านิยมออกไปวิ่งงานของ อีซูซุจะเป็น dump ของตัว NMR ตัว 3 เมตรนะครับผมแล้วก็ขึ้นมาเป็นตัวของ NPR 4 เมตร 3 แล้วก็ตัวของ NQR ก็จะมีตัว 175 แรงแล้วก็ตัวนี้แหละครับ 190 แรงแล้วก็ตัว 210 แรงม้า ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับลูกค้าที่กำลังมีโครงการจะออกรถใหม่นะครับตอนนี้มีโปร ของ MAX TORQUE ใช้เงินออกรถไม่มากนะผมว่าจะมีโปรโมชั่นให้ลูกค้าได้ดู เผื่อบางทีได้เป็นแนวทางในการออกรถใหม่ให้กับลูกค้านะครับ เป็นโอกาสดีๆในการออกรถนะครับผมวันนี้ก็ทางคุณเชษฐ์นะครับผมก็ได้มาดู การส่งมอบรถใหม่ด้วยแล้วก็ได้อธิบายได้มารีวิวรถใหม่ด้วยนะครับ600 FRR 210 แรงม้านะผมก็เป็นรถที่ วิ่งได้งานหลากหลายนะครับผมจะวิ่งงานทั่วไปก็วิ่งงานได้นะครับก็วันนี้ผมก็อยู่กับทางพี่สวรรค์มาสอนนะครับเดี๋ยวขอ จะไปสัมภาษณ์พี่สวรรค์นะว่ารู้สึกเป็นไงบ้างเดี๋ยว ให้ไปคุยด้วยกันนะผมนะสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคครับก็สุดท้ายก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับลูกค้าที่กำลังมีโครงการจอดรถใหม่ ไปวิ่งงานนะครับผมอย่าลืมทักมาที่เพจของรถบรรทุกอีซูซุป้ายแดงแล้วก็ในช่อง YouTube ได้นะครับ ลวดลายที่ลูกค้าเห็นอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นลายตาเพชร ลายแผงสีเส้นต่างๆพวกนี้นะครับผมก็สามารถสั่งแล้วก็สามารถที่จะบอกได้ว่าชอบแบบนี้ลายนี้กับอู่ได้นะครับอันนี้จะมีสีส้มนะครับผมสีส้มสีม่วงสีขาวและลายเป็นลายแบบ บ้านๆนี่สวยดีครับผมเวลาเห็นก็จะเห็นว่าเป็นโดดเด่นสวยงามเลยนะครับ ออกรถใหม่คันนี้ลูกค้าเดินทางมาจากจังหวัดสกลนครนะครับผมก็ซื้อค้ำกันเอง2คนสามีภรรยานะครับไม่ต้องมีคนอื่นมาค้ำประกัน เดี๋ยวจะไปรีวิวแล้วก็สอบถาม ความรู้สึกของลูกค้าด้วยนะครับผมว่าเป็นไงบ้างนะครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็อยู่กับพี่สวรรค์แล้วนะผมพี่สวรรค์รู้สึกไงบ้างครับในการออกรถใหม่วันนี้ครับ
ก็ดีใจครับ รถคันแรกครับ
ดีใจแล้วก็เป็นรถคันแรกของพี่สวรรค์นะครับผม
ครับ
ก็พี่สวรรค์เจอผมเนี่ยในช่องทางของออนไลน์ใช่ไหมพี่สวรรค์เนาะ
ครับ
ครับช่องทางออนไลน์โอนเงินทางออนไลน์นะพี่นะ
ครับครับ
ก็ไว้ใจได้สบายใจได้นะครับผมก็ดูแลดันงานจนได้ออกรถใหม่ในพี่สวรรค์นะครับ ก็ขอขอบคุณพี่สวรรค์มากๆนะครับเนาะ
ครับ
โอเคครับก็ขอขอบคุณพี่สวรรค์มากๆนะครับแล้วก็ทีมงานทุกท่านที่มาออกรถใหม่นะครับก็ขอให้ออกรถไปมีงานวิ่งเยอะๆแล้วก็ได้งานหลากหลายไปวิ่งงานนะครับผมคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้โอกาสหน้ามาพบกันใหม่สำหรับช่องรถบรรทุกอีซูซุป้ายแดงนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ